งานมหกรรมสินค้าวิสาหกิจชุมชนและสินค้าดีเมืองโอ่งราชบุรี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ณ เขื่อนริมแม่น้ำแม่กลอง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงาน มหกรรมสินค้าวิสาหกิจชุมชน และสินค้าดีเมืองโอ่งราชบุรี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การจัดงานมหกรรมสินค้าวิสาหกิจชุมชนของจังหวัดราชบุรี จัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ต่อเนื่องทุกปี สำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นับเป็นการจัดงานครั้งที่ สาม โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากยุทธศาสตร์พัฒนาจังหวัดให้ดำเนินการขยายช่องทางการตลาด การจำหน่ายสินค้าชุมชน เชื่อมโยงเครือข่ายการผลิตและการตลาดกับวิสาหกิจชุมชน ทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัด ปัจจุบันจังหวัดราชบุรี มีวิสาหกิจชุมชนที่จดทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อยยี่สิบแปด แห่ง สอง เครือข่าย สมาชิก เจ็ดพันสองร้อยหก ราย กิจการส่วนใหญ่ได้แก่ การผลิตสินค้าด้านการเกษตร ปศุสัตว์ ประมง แปรรูปผลผลิตเกษตรและงานหัตถกรรม การจัดงานมหกรรมสินค้าวิสาหกิจชุมชนและสินค้าดีเมืองโอ่งราชบุรีในครั้งนี้ เป็นช่องทางที่จะทำให้วิสาหกิจชุมชนและเครือข่ายได้เกิดการเรียนรู้ด้านการตลาดและการจำหน่ายสินค้านำรายได้สู่สมาชิกให้มีความมั่นคงเข้มแข็งต่อไป
ของ ที่ระลึกนะครับด้านหน้าครับนะครับและระดับของอำเภอ
ตามนี้นะคะเป็นวันชนนะคะเลยแล้วกันนะคะที่ที่จะเป็นอีกหนึ่งกลุ่มนั่นเองค่ะเรียกว่าออกมาวิ่งกันนะคะ
ครับก็ขอสวัสดีท่านประชาชนพี่น้องจังหวัดราชบุรีที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นการจัดงานวิสาหกิจชุมชนของดีเมืองราชบุรีครั้งที่สามนะครับซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนิสิตจันทุมวงศ์ได้กรุณาให้สนับสนุนงบยุทธศาสตร์มาให้สำนักงานเกษตรจังหวัดได้จัดงานเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ของ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่มีการผลิตสินค้าประกอบด้วยผ้าของดีเมืองราชบุรีของกลุ่มแม่บ้านของของดีเมืองต่างๆของจังหวัดราชบุรีนะครับมาจำหน่ายเพื่อเป็นการสร้างรายได้และเปิดช่องทางการตลาดนะครับโดยเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับหลังจากที่เป็นการแปรรูปการเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นประโยชน์ในการครั้งนี้ที่ได้รับเนี่ยก็จะจะได้รับในเรื่องของรายได้และก็ความมั่นคงในอาชีพเกษตรกรรมครับแล้วก็ท่านผู้ว่าได้ให้แนวนโยบายว่าในต่อไปข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องมีการคัดสรร สินค้าที่ดีเด่นที่เป็นเป็นสตาร์ของแต่ละอำเภอขึ้นมานะครับเพื่อนำมาพัฒนาร่วมกันโดยให้แต่ละส่วนบูรณาร่วมกันตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับเพื่อเพื่อเป็นการสร้างสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดราชบุรีนะครับให้ได้รับประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นการ สร้างสรรค์สุขภาพของคนจังหวัดราชบุรีที่ได้กินของดีตามวิสัยทัศน์ผู้นำเกษตรปลอดภัยนะครับก็ต้องขอขอบคุณและขอกราบเรียนเชิญพวกเราชาวชาวจังหวัดราชบุรีมาร่วมงานนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พี่น้องชาววิสาหกิจชุมชนซึ่งผลิตของดีมาให้ท่านได้บริโภคและและก็จำหน่ายให้ท่านในงานนี้ครับจำนวนห้าวันครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับณหาดทรายโพธารามราชบุรีครับผม
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง จัดการอบรมปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาแห่งความดีราชบุรีเทิดไท้องค์ราชัน เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง โดยนางสาวชูศรีอุดมกุศลศรี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่งจัดการอบรมปฏิบัติการโครงการสถานศึกษาแห่งความดี ราชบุรีเทิดไท้องค์ราชัน ได้เชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี นายนิสิตจันทร์สมวงศ์เป็นประธาน โดยกลุ่มเป้าหมายหลักในการจัดอบรมปฏิบัติการในครั้งนี้คือ ผู้บริหารสถานศึกษา ครูในโรงเรียนโครงการขยายโอกาสทางการศึกษา ที่อยู่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่งจำนวน สามสิบ โรงเรียน ผู้เข้ารับการอบรมมีทั้งสิ้น หกร้อยสิบห้า คน การอบรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสทรงมีพระชนมายุครบ แปดสิบหก พรรษา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ จากกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ที่กล่าวถึงการพัฒนาการศึกษาควรมุ่งเน้นการสร้างคนให้มีความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ และความมีจิตอาสาเป็นคุณธรรมสำคัญที่พึงมีกับผู้เรียนในหลายๆคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน สร้างความเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดี เพื่อให้เด็กและเยาวชนของจังหวัดราชบุรีได้รับการส่งเสริม สนับสนุนและปลูกฝังค่านิยม การยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม เติบโตเป็นพลเมืองที่มั่นคงและอยู่ในคุณงามความดี
หนูมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรไหมที่มันดีขึ้นบ้าง ถามกันอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าโครงการนี้ผมตั้งใจจะให้เด็กที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม
จังหวัดทหารบกราชบุรี จัดงานวันสถาปนาจังหวัดทหารบกราชบุรี ครบรอบปีที่ เจ็ดสิบสาม เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จังหวัดทหารบกราชบุรี จัดกิจกรรมเนื่องในวันสถาปนาจังหวัดทหารบกราชบุรี ครบรอบ เจ็ดสิบสาม ปี โดยมีพลตรีสมพงษ์ไทรงาม ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบห้า เป็นประธานในพิธี และมีพลตรีชาติชายขันสุวรรณ ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรี นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี นายชนชื่นบุญญานุสาร ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม หัวหน้าส่วนราชการ และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธี ณ ห้องประชุมหนึ่ง จังหวัดทหารบกราชบุรี ภายในงานได้มีการจัดพิธีทางศาสนา และได้มอบของที่ระลึกเนื่องในโอกาสวันสถาปนาจังหวัดทหารบกราชบุรี ครบรอบปีที่ เจ็ดสิบสาม ด้วย ทั้งนี้จังหวัดทหารบกราชบุรี เดิมเป็นหน่วยร่วมกับมณฑลทหารบกที่ ห้า ซึ่งจัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก มีชื่อว่ามณฑลทหารบกที่ ห้า ในค่ายทหารราชบุรี ฝั่งซ้ายของแม่น้ำแม่กลอง ปัจจุบันคือค่ายภาณุรังสี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้รับการจัดหน่วยตามอัตราการจัดยุทโธปกรณ์หมายเลข ห้าสิบเอ็ด ขีดสามศูนย์หนึ่ง ลงวันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยเป็นหน่วยขึ้นตรงกับมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กระทรวงกลาโหมได้ออกกฎกระทรวงกำหนดส่วนราชการที่ขึ้นตรงกับกองทัพภาคและเขตพื้นที่ของมณฑลทหารบกและจังหวัดทหารบก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นั้น ทำให้ส่วนราชการที่ขึ้นตรงกับกองทัพภาคที่หนึ่ง มีการแปรสภาพและเปลี่ยนนามหน่วย โดยจะกล่าวถึงส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับกองทัพภาคที่หนึ่ง ทั้งนี้หน่วยที่จัดตั้งใหม่ได้แก่มณฑลทหารบกที่ สิบห้า ซึ่งแปรสภาพหน่วยมาจากจังหวัดทหารบกเพชรบุรี ซึ่งมีส่วนราชการที่ขึ้นตรง ได้แก่ จังหวัดทหารบกเพชรบุรี และจังหวัดทหารบกราชบุรี ซึ่งได้ประกาศใช้ในทางปฏิบัติตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมา และเพื่อให้การบริหารจัดการภายในทัพบกเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงได้มีการปรับปรุงแก้ไขอัตราการจัดยุทโธปกรณ์ เพื่อให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับการบรรจุกำลังพลตามระดับความพร้อมรบ โดยจังหวัดราชบุรี ซึ่งมีการจัดตามหน่วยอัตราจัดยุทโธปกรณ์ หมายเลข ห้าสิบเอ็ด ขีดสามศูนย์หนึ่ง ลงวันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ของจังหวัดทหารบกชั้นหนึ่ง พร้อมทั้งปรับอัตราชั้นยศของผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรี จากตำแหน่งเดิม พันเอกพิเศษสูงขึ้นไปเป็นตำแหน่งพลตรี และเป็นหน่วยขึ้นตรงของมณฑลทหารบกที่ สิบห้า ปัจจุบันมีพลตรีชาติชายขันสุวรรณเป็นผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรี วิทยาลัยพยาบาลราชชนนี ราชบุรี ได้จัดวันสถาปนาวิทยาลัยพยาบาลขึ้น เนื่องในโอกาสครบรอบวาระ สี่สิบ ปี เข้าสู่ทศวรรษที่ สี่ สร้างสรรค์พยาบาลที่ดีสู่แผ่นดิน เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบเก้า นาฬิกา ณ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี โดยอาจารย์ดอกเตอร์เพลินตาพรหมบัวศรี ผู้อำนวยการของวิทยาลัยพยาบาลราชบุรี ได้จัดวันสถาปนาวิทยาลัยพยาบาลขึ้น เนื่องในโอกาสครบรอบวาระ สี่สิบ ปี เข้าสู่ทศวรรษที่ สี่ สร้างสรรค์พยาบาลที่ดีสู่แผ่นดิน โดยมีนายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธาน พร้อมทั้งดอกเตอร์มณฑาทิพย์ชัยศักดิ์ อดีตผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการชุมศรีชำนาญพูด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดราชบุรี และนายแพทย์อภิชาติรอดสม ผู้อำนวยการสถาบันพระบรมราชชนกร่วมแสดงความยินดีกับวิทยาลัยพยาบาลในวาระครบรอบ สี่สิบ ปี ทศวรรษที่ สี่ ทางวิทยาลัยพยาบาลราชชนนีราชบุรี เป็นวิทยาลัยที่ผลิตบัณฑิตพยาบาลที่เป็นคนของชุมชนให้สามารถสำเร็จกลับไปเป็นพยาบาลของชุมชนอย่างมีคุณภาพ วิทยาลัยได้ให้ความสำคัญกับการเป็นสถาบันด้านผลิตพยาบาลที่พร้อมรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน จึงจัดให้บุคลากรทุกระดับได้เรียนรู้ประเทศเพื่อนบ้านผ่านการศึกษาการดูงานและการเสริมสร้างความรู้ภายในองค์กรอย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นยังได้มีการแลกเปลี่ยนอาจารย์และนักศึกษากับต่างประเทศเพื่อเปิดโอกาสในการเรียนรู้ความแตกต่างของวิชาชีพพยาบาลในแต่ละประเทศ รวมทั้งการเข้าใจและยอมรับความหลากหลายทางวัฒนธรรมระหว่างกัน โดยดอกเตอร์เพลินตาพรหมบังศรี ผู้อำนวยการของวิทยาลัยพยาบาลที่เข้ามาบริหารงานในวิทยาลัยเป็นช่วงเวลาของการนำองค์กรสู่ความเป็นเลิศในหลายด้าน ภายใต้บรรยากาศในการอยู่รวมกันเป็นระบบครอบครัว เน้นการสร้างการมีส่วนร่วม และใช้หลักองค์กรแห่งความสุข เพื่อพัฒนาระบบบริหารการศึกษาในวิทยาลัยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งยังมีการพัฒนาองค์ความรู้ และศักยภาพของบุคลากร นักศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน มีการจัดส่งคณาจารย์เพิ่มพูนประสบการณ์ในต่างแดน ให้อาจารย์ได้เปิดวิสัยทัศน์ในการเข้าร่วมประชุมวิชาการระดับนานาชาติ อีกทั้งยังได้มีการลงนามความร่วมมือทางวิชาการ ทั้งในระดับประเทศและนานาประเทศ จัดให้มีการแลกเปลี่ยนนักเรียนระหว่างสถาบันในต่างประเทศ เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์องค์กรความรู้ขององค์กรให้หลากหลาย นอกจากนั้น ดอกเตอร์เพลินตาพรหมบัวศรีผู้อำนวยการวิทยาลัยยังได้พัฒนาในส่วนของภูมิสถาปัตย์ สภาพสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อบรรยากาศการเรียนรู้ การใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ตลอดระยะเวลาที่บุคลากรและนักศึกษาใช้ชีวิตในวิทยาลัย ในวาระครบรอบ สี่สิบ ปี แห่งการสถาปนาวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี RATCHABURI ได้ก่อสร้างวิหารประดิษฐานพระพุทธปฏิมากร พระพุทธรูปประจำวิทยาลัย เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรักความศรัทธาต่อสถาบันอันเป็นที่รักยิ่ง สี่สิบ ปีของการหยั่งรากแตกก่อช่อกิ่งของเข็มเหลืองต้นนี้ ล้วนมีเรื่องราวที่มีคุณค่าต่อบรรดานักศึกษา ครูบาอาจารย์ และเจ้าหน้าที่สถาบันแห่งนี้ ที่ได้ผลิตพยาบาลที่ดีสู่แผ่นดินมาแล้วกว่า แปดพัน คน สร้างคุณภาพเพื่อประชาชนอย่างมหาศาล พร้อมประกาศตนอย่างมั่นคงในคุณธรรม อีกทั้งเป็นสถาบันชั้นนำในการผลิตพยาบาลของประเทศ พร้อมผลิบานสู่การพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง สมดังปณิธานที่มี เป็นพยาบาลที่ดีของแผ่นดิน
วันนี้ดิฉันรู้สึก ยินดีดีใจมากเลยค่ะที่ ได้มีโอกาสต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ปีนี้นะคะจริงๆคือเมื่อวานจะเป็นวันครบรอบ สี่สิบ ปีนะคะเพราะว่าเราวิไลเราเนี่ยก่อตั้ง เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จบจนปีนี้ก็ครบรอบ สี่สิบ ปี
ความยิ่งใหญ่ที่สุดของ วิทยาลัยพยาบาลในสังกัดของพวกเราที่ได้จัดงานรำลึก ถึง สี่สิบ ปีเรียกว่าสี่ทศวรรษนะครับและได้ฟัง ตำนานยิ่งใหญ่จากอาจารย์ชุมศรีอาจารย์มณฑาทิพย์นะครับว่าเราได้สร้างคน มาอย่างไรแล้วก็เป็นความภูมิใจของการสร้างลูกศิษย์ แต่ละรุ่น
กราบเรียน ท่านอาจารย์ชุมศรี ท่านอาจารย์มณฑาทิพย์นะครับท่าน หัวหน้าส่วนราชการท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลทุกท่านครับ นะครับ ทุกครั้งเนี่ยที่ผมมาที่วิทยาลัยพยาบาลนะครับ ผมจะนึกถึงปูชนียบุคคลท่านหนึ่งของการพยาบาล คือสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี นะครับ ทุกครั้งที่ผมมอง ที่พระฉายาลักษณ์หรือพระบรมฉายาลักษณ์ของท่าน ผมเห็นสายพระเนตรของความเมตตาที่ท่านมีต่อประสบนิกรมีต่อผู้เจ็บป่วยมีต่อผู้ทุกข์ยากนะครับวันนี้ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีราชบุรี นะครับ ได้ถ่ายทอดสายพระเนตรของความเมตตาที่พระองค์มีต่อประชาชน มาตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปี นับว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับให้กับท่าน บุคลากรในวิทยาลัยพยาบาลอย่างยิ่ง
จังหวัดราชบุรี จัดงานวันแรงงานแห่งชาติ ณ โรงยิมเนเซียมจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงาน วันแรงงานแห่งชาติจังหวัดราชบุรี ณ โรงยิมเนเซียมจังหวัดราชบุรี วันแรงงานแห่งชาติ นับเป็นวันสำคัญของพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ตามที่ทราบกันในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมของทุกปี ถือเป็นวันแรงงานแห่งชาติ โดยการจัดงานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดราชบุรี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในครั้งนี้ เป็นการบูรณาการร่วมกัน ระหว่างทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อเป็นการร่วมเฉลิมฉลองกับผู้ใช้แรงงาน ส่งเสริมให้ผู้ใช้แรงงานได้รวมตัวเพื่อจัดกิจกรรมร่วมกัน โดยเฉพาะกิจกรรมสันทนาการ เพื่อสร้างสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ และรณรงค์ให้ผู้ใช้แรงงานห่างไกลปัญหายาเสพติด ซึ่งกิจกรรมภายในงานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดราชบุรีประกอบไปด้วย กิจกรรมการเดินรณรงค์วันแรงงานแห่งชาติ การรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในสถานประกอบการ การปฏิญาณตนของผู้ใช้แรงงานที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกรูปแบบ การประกวดขบวนพาเหรดการประกวดกองเชียร์ของผู้ใช้แรงงาน การมอบประกาศเกียรติคุณพนักงานดีเด่นของสถานประกอบการ การแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน และการจับฉลากแจกของรางวัลในวันแรงงานแห่งชาติ
ต้องขอเรียนว่า วันวันนี้เป็นวันแรงงานแห่งชาติ ความหมายของวันแรงงานแห่งชาติ เป้าหมายที่จัดงานในวันนี้ ก็เพื่อที่จะทำให้ผู้ใช้แรงงาน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของตัวเอง ทำให้ผู้ ประกอบการนะครับทำให้เจ้าของโรงงานต่างๆได้เห็นความสำคัญของผู้ใช้แรงงานกันในวันนี้ การจัดงานแรงงานในวันนี้นะครับผมอยากจะฝากข้อคิดที่สำคัญแก่ท่านผู้ประกอบการและผู้ใช้แรงงานนะครับในจังหวัดราชบุรี คือผมอยากจะเห็น ผู้ใช้แรงงาน ผู้ประกอบการ จัดตั้งหรือก่อให้เกิดกำเนิดนะครับสถานประกอบการแห่งความดี แรกคือความซื่อสัตย์ หมายความว่า อย่างไรหมายความว่าผู้ประกอบการก็ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อแรงงานนะครับการจ่ายค่าแรงต่างๆการดูแลสวัสดิการต่างๆการประกันสังคมต่างๆการให้สิทธิประโยชน์ต่างๆกับผู้ใช้แรงงานต้องเป็นไปด้วยความซื่อสัตย์ถูกต้องตามกฎหมาย นี่คือความซื่อสัตย์ที่ผมอยากเห็นผู้ประกอบการในจังหวัดราชบุรีมีต่อผู้ใช้แรงงาน สำหรับความซื่อสัตย์ที่แรงงานหรือผู้ใช้แรงงานนะครับที่จะมีต่อผู้ประกอบการก็คือความมุ่งมั่นที่จะทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับหมั่นศึกษาพัฒนาตนเองให้เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถที่จะพัฒนางานกิจการของโรงงานให้เจริญก้าวหน้า ขณะนี้ อยู่โรงพิมพ์ครับ โรงพิมพ์นิยมกิจครับ อยู่ฝั่งไหนเอ่ย